สวัสดีเพื่อนๆชาว Hot Wave Comment อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่กับแอดมินแพนด้าอีกเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านนะพี่ป้าน้าอาด้วยนะฮะเพราะว่า FC ของเราเนี่ยมีทุกเพศทุกวัยนะฮะ วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1:30นะฮะพอดีแอดมินก็นั่งดูไลฟ์ของนายหญิงกามินลาเพิ่งลงไลฟ์ไปประมาณตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยนั่นเองนะ ซึ่งคนดูก็ประมาณเกือบ 30,000 คนนะ ยังเฝ้าติดตามกันไม่เว้นฮะนอนดึกเป็นหมีแพนด้าทุกคนแล้วตอนนี้ฮะ โอเคฮะเดี๋ยววันนี้แอดจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังนะสรุปรายละเอียดคร่าวๆในแต่ละวันนะฮะเท่าที่แอดจะพอมีเวลาได้ติดตามนะฮะ เดี๋ยวไปกันที่เรื่องแรกเลยนะฮะ เดี๋ยวแอดไปที่เรื่องแรกก็คือเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่หนุ่มแน็กชาลีเราเนี่ยเหมือนหางานเข้าให้ตัวเองนะครับประมาณว่า <laughs> เพราะหนุ่มแน็กชาลีเราเนี่ยช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยเขาก็มีเหมือนไปถ่ายกับจริงๆเขาน่าจะถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าน่าจะเพิ่งเอามาลงหรือเปล่าตรงนี้แอดไม่แน่ใจ ที่เขาถ่ายเป็นเหมือนตอนใส่เสื้อคลุมสีดำแล้วก็ ถอดเสื้อนิดนึงฮะแล้วก็เดินแอ๊กแอ๊กฮะเดินแบบเท่ๆของเขาแหละแล้วก็ มีเพลงนิดหน่อยฮะแล้วก็เดินมาแล้วปุ๊บแล้วเขาก็มาหยุดแล้วก็ พูดว่าเกือบจะถึง Chinese Girl อยู่แล้วแต่ดันไปติดด่านเกาหลีซะก่อนอะไรงี้ฮะแล้วก็ตบท้ายด้วยว่าไปซักผ้าดีกว่าอะไรประมาณนี้ฮะ พอประโยคนี้ฮะบอกเลยว่า <laughs> ประโยคสร้างงานนะบอกเลยสร้างงานจริงๆ เพราะว่าสาวกามินเราเนี่ยคือแบบ บอกแล้วอย่าให้ได้ยินคำว่า Chinese Girl ช่วงนี้ฮะหึงหวงแรงมากฮะเจอสาวจีนไม่ได้ PK อย่างเดียวฮะบอกเลยไม่จบง่ายๆฮะเคสเดียวฮะจาก พ่อหนุ่มจินรถแห่ของเราฮะพานายแม่ทัพเราเนี่ยไป PK กับสาวจีนนะ บอกเลยว่าแม่นายหญิงของเราเนี่ยไม่จบง่ายๆฮะแค่คลิปเดียวเท่านั้นฮะยาวฮะแรงหึงหวง <laughs> ไม่จบง่ายๆโอเคเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเอาพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาช่วงเวลาประมาณสัก 18.30 ช่วงเป็นช่วงที่ สาวกามินเริ่มไลฟ์ดีกว่าเริ่มไลฟ์นะฮะช่วงประมาณ 6:30 ครับ น้องเขาเริ่มไลฟ์เนี่ยมีหนุ่มเกาหลีคนนึงนะเข้ามาน่าจะเป็นคนแบบว่า มาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับTikTok เกาหลี TikTok Korea หรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวกว่า รางวัลหรือว่าพวก trophy ต่างๆอะไรเงี้ยฮะพอดีน้องเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือติด top 1 rank ของ Korea นะฮะ Korea TikTok นะ เหมือนเขาจะมาชี้แจงรายละเอียดนะครับประมาณว่าถ้าน้องเนี่ยรักษา ranking เนี่ยขึ้น top 1ตลอดทุกวันจนถึงวันที่3มีนาประมาณนี้ประมาณเดือนมีนาประมาณนี้แหละแอดจำไม่ผิดนะ คือน้องจะได้ trophy นะ trophy ของ TikTok เนี่ย Korea เนี่ยแล้วก็ ในเขาใน trophy เนี่ยจะมีการสลักชื่อของ MVP จำนวน 3 คนนะ 3 คนที่สนับสนุนน้องฮะ เยอะที่สุดนะเขาจะสลักชื่อลงมาให้ด้วยนะ แต่ตอนนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่ามีใครบ้างฮะ แต่ว่าก็พอมีอยู่ในใจอยู่นะ เท่าที่ดู ก็เดี๋ยวมาช่วยกันนะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องนะได้ติด top ที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 3 จนถึงเดือนมีนานี้เลยนะ เราจะได้เห็นนะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะ บอกเลยว่า แม่ทัพพ่อทัพเราเนี่ยคือบอกไปสนับสนุนน้องอย่างหนักมากๆนะ CEO แต่ละคนนะฮะ เท่าที่เราดูถ้าใครติดตามไลฟ์น้องเนี่ยก็คือจะเห็นนะว่า แม่ทัพแต่ละคนเนี่ยคือช่วยน้องเขาหนักมากนะฮะ ด้วยความรักและความเอ็นดูแหละฮะ โอเค เรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปนะ เป็นเรื่องที่ ช่วงที่สาวกามินเนี่ย ไลฟ์กับคุณแพรนะ คุณแพรก็คือเป็นล่ามที่ช่วยแปลเรื่องราวต่างๆนะ ให้สาวกามินเราเนี่ยได้รับทราบนะ รับทราบรับฟัง ว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยคร่าวๆฮะ ไปเริ่มกันที่เริ่มคลิปนี้เลยฮะ ที่พักไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องฮะ เริ่มคลิปที่หนุ่มแน็กชาลีเนี่ยโพสต์คลิปในIG ส่วนตัวฮะ หรือว่าใน ที่มีเป็น official page ไอตัวFacebook ก็ดีนะฮะ ที่คลิปนี้และต้นเรื่องฮะ ที่ว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ย พูดถึง เกือบจะถึง Chinese Girl อยู่แล้ว แต่ดันติดด่านเกาหลีเนี่ย คุณแพรก็ได้ไปแปลให้ฟังฮะ แล้วก็ นายหญิงจีกามินแล้วเนี่ย พอได้ฟังเท่านั้นแหละ ขึ้นแล้วปุดปุดปุดเลยฮะ <laughs> บอกเลยว่าเดือดปุดปุดนะฮะ น้องกามินเราเนี่ยถึงขั้นแบบ ฉันต้องคุยกับแน็กชาลีแล้วแหละเรื่องเนี่ย เรื่องที่ไปหาเนี่ย มาพูดว่าจะไปหา Chinese Girl เนี่ย แต่ติดอยู่ด่านเกาหลีเนี่ยมันยังไงขึ้นไลฟ์เมื่อไหร่เดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์กันนะ แต่ว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยจริงๆแล้ว เขาพูดเขาทำคลิปเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะ FC ทุกคนนะจริงๆแล้วเขาแค่พูดแซวๆเล่นๆนะฮะ บอกเลยว่าเขาไม่ไปเป็นครั้งที่2แล้วเขารู้ตัวแล้วหัวขึ้นเขียงแล้วฮะบอกเลยว่าเขาไม่ไปแน่นอนนะ FC ทุกคนสบายใจได้ฮะเป็นแค่เขาพูดเล่นเฉยๆฮะแล้วก็สาวกามินก็รู้ฮะว่าหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยไม่ไปอยู่แล้วนะฮะเพื่อนๆก็สบายใจได้เลยนะฮะ และสาวกามินแล้วเนี่ย มีการพูดถึงคลิปนี้มันจะมีประโยคหนึ่งฮะที่คุณแพรนะฮะได้แปลให้สาวกามินได้เรื่องที่คุณกามินเนี่ยเขาพูดนะว่าเฮ้ยมันจะมีประโยคที่คุณกามินเนี่ยเขาพูดว่า ประมาณว่า เกิดอาการแบบหึงหวงไม่ชอบเลยไม่อยากให้ใครมาเตาะหนุ่มแน็กชาลีเลยนะเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้สึกไม่โอเคกับสาวจีนมากๆเลยเนี่ยมาเตาะผู้บ่าวฉันทำไมอะไรเงี้ยนะ <laughs> แอดฟังคุณแพรแปลแล้วก็ เขินแทนนะแบบคุณแพรแปลเขาก็เขินนะว่าแบบเอ้ยเนี่ยหึงหวงนะเธอหึงหวงหนุ่มแน็กชาลีใช่ไหมเนี่ย อาการมันออกมากๆเลยนะอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคซึ่งจริงๆแล้วสาวกามินก็หึงจริงหวงจริงฮะบอกเลยหึงหวงจริงๆฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันที่อ๋อโอเคมันมีเรื่องหนึ่งนะพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละวันที่23กุมภาเนี่ย ก็คือช่วงประมาณ5โมงเย็นนะเดี๋ยวหนุ่มแน็กชาลีเนี่ยเขาจะมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับประมาณสัก 17.00 น.หรือประมาณ5โมงเย็นนะเป็นอีเวนต์ของงานครบรอบ50ปี พิริยบูรณ์นะฮะพิริยบูรณ์นะฮะซึ่งจะมี พวกเซเลบริตี้มากมายนะแล้วก็ศิลปินมากมายนะไปนะฮะแล้วก็มีหนุ่มแน็กชาลีเราไปด้วยนะที่ตรงลานเซ็นทรัลเวิลด์นะอย่าลืมไปนะใครว่างฮะหรือว่าใครอยู่แถวนั้นนะอย่าลืมไปให้กำลังใจหนุ่มแน็กชาลีเราด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้จริงๆวันที่22นะวันเมื่อคืนเนี่ยที่ผ่านมา หนุ่มแน็กชาลีก็มีถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นกับหลานของเขานะ หนุ่มน้อยอาเธอร์นะเป็นวันครบรอบวันเกิด11ปีนะต้องบอกว่า Happy Birthday หนุ่มน้อยหลานชายนะอาเธอร์ของหนุ่มแน็กชาลีแล้วก็หลานชายของทุกๆคนนะ ขอให้น้องเขามีความสุขมากๆนะแข็งแรงฮะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนของพ่อแม่แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนนะต้องบอกว่า Happy Birthday ด้วยนะฮะ โอเคแล้วเรามากันต่อที่ช่วงเย็นๆนะมืดๆเลยช่วงประมาณดึกๆเลยดีกว่า น้องเขาก็มีไลฟ์ PK นะรู้สึกว่าจะมีการขอแข่งขัน PK ให้ ชนะ50ครั้งฮะแล้วก็น้องเขาก็ PK ไปเรื่อยๆนะ PK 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 ไปเรื่อยๆกับสาวจีนกับ คนเกาหลีด้วยกันนู่นนี่นั่นนะแล้วน้องก็สามารถ PK ชนะได้ถึง50ครั้งฮะต้องบอกว่าปรบมือให้ FC แล้วก็พ่อทัพแม่ทัพ CEO ทุกๆท่านนะต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆนะที่เป็น กำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนน้อง ให้น้องชนะได้ถึงแบบ50วินนะฮะ โอเคแล้วก็จะมีเพื่อนน้องอีกคนนึงฮะบอกเลยว่าเพื่อนน้องคนนี้ต้องบอกว่าสาวกามินเราเนี่ยเขาไม่ทิ้งเพื่อนจริงๆนะพาเพื่อนเข้ามาไลฟ์นะฮะเข้ามาไลฟ์นะเพื่อหาค่าเขาเรียกว่า นม power แล้วกันนะนมเขาเรียกว่านม power แล้วกันนะเป็นค่านมให้หลานๆลูกๆของเพื่อนนะประมาณว่าแบบพาเข้ามา PK แล้วก็ฝั่ง MVP เราเนี่ย ก็ช่วยกันสนับสนุนค่านมให้หลานๆให้เพื่อนๆของสาวกามินนะก็คือแบบสนับสนุนให้ชนะสาวกามินเราไปแบบขาดลอยแล้ว 3-0 นะซึ่งน้องเขาแบบก็ดีใจมากแอดก็ขอบคุณเช่นกันนะต้องบอกว่าน้องเขาเพื่อนของสาวกามินเนี่ยก็ดีใจฮะ ดีใจมากๆที่ได้แบบ ค่านมมาให้หลานนะฮะคือก็ขอบคุณนะคนไทยนี่บอกเลยว่า ไม่ใช่แค่รักแค่ตัวนายหญิงกามินนะยังรักเพื่อนๆแล้วก็เหล่าด้อมเหล่า FC ทุกๆคนนะเหล่าเพื่อนๆนะฮะ ใครก็แล้วแต่นะที่แม่ทัพชาลีเราพาไปเนี่ย รู้สึกว่า FC เราทุกคนคือตามไปฮะไปช่วยสนับสนุนฮะ ไปช่วยสนับสนุนบอกเลยว่า FC คนไทยเราบอกเลยว่าดีมากๆฮะไปทุกที่ที่มีแม่ทัพไปแล้วก็สาวกามินฮะ เป็นการสนับสนุนที่ดีฮะแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการให้กำลังใจกันที่ดีนะฮะ อ๋อแล้วก็มันมีเรื่องนึงนะพอดีแอดเปิดไปเจอพอดีนะฮะเปิดไปเจอเผอิญว่าไปเจอเรื่องของ เขาเรียกว่า CEO ไผ่เขาฝากมานะฮะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะตัวเก่านะคือเขาบอกว่าขอให้ลบให้หน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไม่ เพจของ CEO ไผ่ได้นะเขาฝากมานะยังไงก็ ช่วยลบให้เขาหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ โอเคแล้วก็มันจะมีช่วงกลางคืนที่ จะบอกว่ากลางคืนก็ประมาณช่วงประมาณตีหนึ่งเลยแล้วกันนะช่วงประมาณเที่ยงคืนมาจนถึงตีหนึ่งกว่าๆเนี่ย สาวกามินเราเนี่ยก็ได้ไลฟ์แล้วก็ร้องเพลงรู้สึกว่าเขาคึกคักมากฮะคึกคักแล้วก็คลั่งรักมากๆนะหลังจาก ลงไลฟ์กับเพื่อนๆเสร็จเนี่ย นางบอกเลยว่าคลั่งรักมากๆช่วงนี้คลั่งรักหนักๆจัดๆเลยนะฮะรู้สึกว่ารอบเนี้ย นายหญิงกามินเราเนี่ยเตรียมสายชาร์จมาพันหัวไว้ด้วยนะ แม่ทัพชาลีเราบอกเลยว่าไม่รอดแล้วจะบอกอ้างแบตเตอรี่หมดไม่ได้แล้วนะตอนนี้พูดคล่องปลอแล้วนะ ชาลีฮะไปชาร์จแบตฮะ นายหญิงสั่งแล้วฮะชาลีไปชาร์จแบตฮะคุณจะแบตหมดไปได้แล้วฮะคุณจะแบตหมด แบตตาย every day every time ไม่ได้แล้วฮะ นายหญิงสั่งคุณต้องไปชาร์จแบตแล้วนะฮะนายหญิงต้องบอกว่า นายหญิงกามินเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เขาเป็นแม้กระทั่งแบบ ที่ชาร์จหมายถึงที่ฮีลใจนะแล้วก็เป็นทั้งที่ปรึกษาให้นะฮะ ประหนึ่งว่านาง แม่นายนางเขาเรียกว่านายหญิงกามินเนี่ย เป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งที่ ฮีลใจแล้วก็เป็นทุกอย่างให้แม่ทัพเราแล้วนะตอนนี้ อยากจะ แอดเชื่อว่าเนี่ยแม่ทัพแล้วอาจจะแอบอยู่ดูอยู่นะฮะแล้วก็เขาน่าจะแบบ อมยิ้มนะฮะรู้สึกว่าคลั่งรักไม่ต่างกันนะฮะ แอดเชื่อว่าอย่างนั้นแล้วก็แม่ทัพเราเนี่ยคิดว่ามาเจอคลิปย้อนหลังเนี่ยซึ่งเขาต้องมาดูอยู่แล้วฮะ แม่ทัพเราต้องมาดูอยู่แล้ว ซึ่งเขาต้องอมยิ้มอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้สายตาของนายหญิงกามินเนี่ยคือแบบสายตาออกมากคลั่งรักมากๆบอกเลยว่าคลั่งรักสุดๆหายใจเข้าออกเป็นชาลีนะชั่วโมงนี้ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนนี้แม่ทัพชาลีเราเนี่ยค่อนข้างติดภารกิจงานค่อนข้างเยอะมากๆนะสำหรับใครที่ไม่ได้เห็นว่ามาลงมาไลฟ์นะฮะเขาติดงานเยอะมากๆนะอยากให้ทุกคนเข้าใจนะ ส่วนตัวแอดเนี่ยวันนี้บอกเลยว่าคือมาสรุปค่อนข้างดึกแล้วลิ้นจะพันกันมากๆนะตัวแอดก็จริงๆก็ทำงานแล้วก็ช่วงนี้นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะ นอนไม่ค่อยเป็นเวลาเพราะว่าโพสต์คลิปนี่คือแบบ ทุกไม่เป็นเวลาจริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ ให้กำลังใจแอดนะเดี๋ยวแอดจะพยายามลงแล้วก็ลงอาจจะลงเยอะเกินไปก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงชมรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะเพราะว่ามีคนติดตามเยอะมากทุกเพศทุกวัยจริงๆแอดก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็ไปติดตามในไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook นะฮะขอบคุณมากๆแล้วกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็บอกเลยฮะแอดทำเรื่องราวหรือว่าต่างๆแชร์คลิปแชร์อะไรเนี่ยบอกเลยว่าแอดแชร์มาเยอะมากๆแล้วก็ไปติดตามทุกเพจทุกอะไรเนี่ยทุกช่องทางแล้วนะฮะ แอดแชร์เยอะมากๆแล้วก็ติดตามมาเยอะมากๆแล้วจนไม่มีอะไรจะลงให้เพื่อนๆแล้วตอนนี้แล้วก็อาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างนะเพราะว่าตัวแอดก็ต้องทำงานเหมือนกันนะตอนนี้งานประจำก็มีนะแต่ว่างานที่มาลงคลิปเนี่ยกลายเป็นงานอดิเรกไปแล้วนะที่ต้องลงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะ ก็ เหตุผลนะเหมือนที่แม่ทัพชาลีเราพูดนะว่า ทุกคนมีความสุขใช่ไหมฮะว่าที่แบบ ที่เห็น สาวกามินมีความสุขทุกคนมีความสุข หนุ่มแน็กชาลีก็มีความสุขแอดก็มีความสุขเช่นกันนะที่แอดลงคลิปลงอะไรทุกคนได้ดูแล้วก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคนนะแอดก็ไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคนคือเมื่อก่อนแอดสามารถตอบคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ได้ทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้แอดต้องบอกว่าแอดไม่สามารถตอบคอมเมนต์ได้ทุกคนแล้วเพราะว่า คนตอบคอมเมนต์คนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆเยอะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วตอนนี้แอดก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนเท่าที่ตอบได้นะฮะยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆฮะสำหรับคนที่ทุกคนที่ติดตามนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ป้าน้าอาทุกท่านนะปู่ย่าตายายฮะ ขอให้มีพลังแล้วก็แรงใจฮะ อยากให้เสพในสิ่งดีๆนะอันไหนไม่ดีแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะเป็นกำลังใจให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะฮะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขเลือกเสพแต่ข่าวดีๆนะอันไหนที่มันไม่ดีอันไหนที่เป็นพลังด้านลบนะเราก็ ไม่ต้องไปเสพมันนะฮะให้เลือกเสพแต่สิ่งดีๆนะเสพข่าวสารนะฮะ แล้วก็แอดก็จะพยายามหาข่าวสาร เรื่องราวต่างๆมาลงให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังนะอันไหนที่แอดแชร์มาจากเพื่อนๆก็ ขอบพระคุณมากๆนะแอดก็ขออนุญาตแล้วกันนะตรงนี้พอดีแอดก็อยากให้เพื่อนๆในทุกภาคส่วนนะที่เขาเป็น FC เราเนี่ยด้อมแพนด้าทั้งหลายเนี่ยได้ติดตามรับชมรับฟังนะส่วนตัวแอดเนี่ย จริงๆไม่ได้ชื่อแพนด้านะแต่ที่บอกว่าแอดแพนด้าก็คือแอดจะเป็นหมีแพนด้านะตอนนี้ แอดนอนน้อยมากๆ ตาดำแล้วฮะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะ ยังไงก็แอดก็ขอความกรุณานะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ไม่ว่าจะกดถูกใจ กดติดตามก็ดีนะ ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube ก็ดีนะ ขอความกรุณาเพื่อนๆทุกคนนะ ช่วยกันนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้นะ ตอนนี้แอดว่ามันก็ประมาณเกือบจะตี 2 แล้ว ลิ้นแอดเริ่มจะพันกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเรื่องราวตรงไหนที่มันขาดตกบกพร่อง ถ้าแอดเติมได้แอดจะค่อยๆเสริมให้ในช่วงวันถัดไปแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ แอดขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวพี่ป้าน้าอาพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันแล้วกันนะ วันนี้ก็นอนไปก่อนนะฮะ ตื่นเช้ามาค่อยมาติดตามนะ เรื่องราวต่างๆนะ เดี๋ยวแอดจะค่อยๆทยอยลงให้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ยังไงวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย